สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราที่ช่อง SP Family Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์นะคะ จากที่แบบเราไม่ได้กางเต็นท์มาหลายเดือนมากเลยค่ะ ก็วันนี้เราจะไปเขาจุกนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ วันนี้เราจะ walk in เข้าไป ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงสมอกันที่ไหนนะคะ ต้อง รอติดตามค่ะ
All your eyes, take a mind. Get all your these, make 'em these. All your eyes, take a mind. Get all your these, make 'em these. All your eyes. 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 Get all your these, make 'em these. All your eyes, take a mind. Get all your these, make 'em these. All your eyes. All your eyes.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่กางเต็นท์แล้วนะคะ วันนี้เรากางเต็นท์กันที่ธารตะวันแคมป์ปิ้งนะคะ เป็นลานใหม่เลยค่ะทุกคนเขาจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการก็จะประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศให้ดู นี่ วันนี้แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ย มีลมมานิดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันค่ะ เป็นลานใหม่เลยค่ะย่า สวยๆแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวไปกางเต็นท์กันนะคะ
It's getting late, I'm drifting away, but I know You're not the type to stay. When out with your friends, disappear after 10. God knows when I'll see you again. Trying to find another reason, something just to keep me breathing. I'm holding on to a different kind of love, to what we used to be back then. I'm holding on to a different kind of love. I'm holding on, alone without your love. Laying around, I don't hear a sound. Are you just waiting for me to drown? Fine, I'll go first. Where were you at my worst? You're getting good at leaving me alone to hurt. Trying to find another reason, something just to keep me breathing. I'm holding on to a different kind of love, to what we used to be back then.
นี่จะเป็นบริเวณกางเต็นท์นะคะ ในส่วนของเขานะคะ จะมีแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะคะนี่ร้านเขาแบบสวยๆแบบนี้เลยนี่ประมาณนี้ ตอนนี้บ่าย3 โมงกว่านะคะ ฝนเหมือนจะตกนะคะฟ้าร้องละส่วนข้างบนเขาก็กางเต็นท์ได้นะคะ ส่วนข้างบนเนี่ยค่ะจะสามารถกางได้เหมือนกัน แต่เขายังไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณกางเต็นท์เหมือนกันนะคะ นี่วิวประมาณนี้เลย จะแค่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์ของธารตะวัน นี่ ส่วนข้างบนก็กางเต็นท์ได้เหมือนกันนะคะ นี่ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ดูหญ้าเขาดิทุกคน หญ้าสวยมาก นี่ห้องน้ำเขากำลังทำนะคะ จะมีตรงนี้กับตรงนี้ แต่ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เขายังไม่เปิดทางเป็นทางการนะคะ เขาจะเปิดเป็นทางการประมาณต้นพฤศจิกา นี่ พาไปดู นี่ค่ะ ห้องอาบน้ำ ที่ล้างหน้านะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็น ห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องน้ำได้ด้วย นี่ ห้องน้ำสะอาดเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำใหม่เลยเนาะ โอเค หญ้าเขาสวยมากค่ะทุกคน นี่ร้านเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ มื้อเย็นของเรานะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ มาหา ข้าวล่องหนที่พ่อกินอยู่อ่ะ มันหายากไหมคะ ยากมาก
ไปทำอะไรคะ
ข้าวล่องหนอร่อยมากค่ะ น้ำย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 ำ
อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์ หลายเต็นท์อยู่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่ ประมาณนี้เลย
I'm messed up in the worst way. Don't feel like I could take on the world and make it better.
What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my game? When I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling afraid? Do you feel the same?
ลมเย็น ตอนนี้เราเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้จะ10 โมงแล้วนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ แต่ว่าแดดออกแต่เช้าเลย บรรยากาศดีอยู่นะคะ ค่ากางเต็นท์200 บาทต่อคนนะคะ ที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้ จุดต่อไฟเยอะมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ไปกางเต็นท์กันที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
I'm messed up in the worst way. Don't feel like I could take on the world and make it better. What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my game? When I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling afraid? Do you feel the same?